ที่จะลงมือทำนะคะ ให้เราไปล้างมือก่อนเลยค่ะ ให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำ หลังจากล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เราจึงหยิบขนมปังนะคะ ขึ้นมาหนึ่งแผ่นค่ะ มาวางไว้บนจาน นี่ หลังจากนั้นให้เราหยิบแยมนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่เพชรจะเลือกเป็นแยมรสส้มก่อนนะคะ แล้วก็เอามาทาให้ทั่วแผ่นค่ะ พอเราทาขนมปังทั่วแผ่นแล้วนะคะ เราจึงนำขนมปังอีกแผ่นหนึ่งค่ะ มาวางประกบทับไว้ กดให้ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ต่อไปเราขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องใช้มีดในการแบ่งขนมปังนะคะ ถ้าเด็กๆทำนะคะ ควรมีผู้ปกครองอยู่ข้างๆค่ะ เพราะว่ามีดอันตรายเป็นสิ่งของมีคมค่ะ แล้วก็นำมีดค่ะ หั่นเป็นแนวเฉียงค่ะ เพื่อให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ นี่ค่ะ ไส้รสส้ม หนึ่งคู่สองคู่ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทารสสตรอเบอรี่ค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เราก็ใช้มันวิธีการเดิมค่ะ คือเอาขนมปังประกบ แล้วต้องใช้มีดเหมือนเดิมค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดใส่จานให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวค่ะก่อน